เมื่อวานนะคะแชมได้ดูข่าวของทางช่องอมรินทร์นะคะ เห็นว่ามีคู่รักนะคะ สาวประเภทสองกับทอมคู่หนึ่งนะคะ ซึ่งรายการนะคะได้เชิญมานั่งร่วมให้สัมภาษณ์นะคะสำหรับประเด็นนะคะที่สื่อให้ความสนใจคือเขาทั้งคู่นะกำลังจะมีลูกด้วยกันนะคะ แล้วฝ่ายทอมเนี่ยนะคะก็เป็นผู้ที่ตั้งท้องนะคะ ส่วนฝ่ายสาวประเภทสองเนี่ยนะคะก็พูดง่ายๆก็คือเป็นพ่อนั่นแหละค่ะ ซึ่งในรายการนี้นะคะเขาก็ได้มีการเชิญนักวิชาการ เชิญนักจิตวิทยา แล้วก็เชิญคุณหมอจากทางโรงพยาบาลมาร่วมสนทนาด้วยนะคะ ระหว่างที่ฉันดูเนี่ยนะคะฉันก็รู้สึกแบบว่าเออยินดีนะคะกับความรักนะของเขาทั้งคู่นะคะ แล้วก็ร่วมยินดีด้วยกับการที่เขาทั้งคู่นะกำลังจะมีเจ้าตัวน้อยนะคะด้วยกันเนาะแต่ประเด็นนะคะที่เราจะมาพูดกันวันนี้คือประเด็นที่สังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความรักระหว่างพวกเขาแล้วก็การมีลูกนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยนะคะตั้งข้อสงสัยเป็นอย่างมากเลยนะคะว่าเด็กจะเกิดมามีปัญหาหรือเปล่า แล้วมันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นกันยังไงนะคะเป็นธรรมดาค่ะของทุกคน ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะคิดเห็นต่างนะคะ ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ แต่ในการเห็นต่างเนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องมีการใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสิน ซึ่งเราจะเห็นคอมเมนต์นะคะหลากหลายมากมายเลยนะคะในใต้คลิปวิดีโอนะคะของช่องอมรินทร์นะคะในรายการนั้นนะคะ ซึ่งสำหรับนะคะคอมเมนต์เนี่ยบางคนเขาก็เห็นด้วยบางคนเขาก็ร่วมแสดงความดีใจนะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะก็มีการคอมเมนต์แบบว่าพูดจาดูถูกโดยไม่มีการใช้เหตุผลแล้วก็ใช้แค่อารมณ์แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แล้วมันก็มีแบบว่าบางคนเนี่ยที่เขาตั้งข้อสงสัยว่าเนี่ยโอ๊ยแล้วมันทอมกับกระเทยมันเอากันได้ยังไงวะ แล้วต่อไปเนี่ยอุ๊ยกูต้องระวังตูดหรือเปล่าต่อไปเนี่ยไม่กล้ามีเพื่อนเป็นกระเทยแล้ว คลิปนี้นะคะแชมก็เลยจะต้องมาเปิดประเด็นกันหน่อยนะคะ แล้วแชมก็อยากจะแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวของแชมนะคะ ส่วนเพื่อนๆจะคิดยังไงนะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แต่ว่าแชมก็อยากจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่มาแชร์ความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวให้กับเพื่อนๆใน Lukunoo UK ได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ากันถึงประเด็นนะคะ แชมมีคำถามที่อยากจะถามพวกคุณว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต คุณเคยมีความรู้สึกที่ดีกับใครไหมคะ นิยามของคำว่าความรักของคุณนั้นคืออะไร คุณคิดว่าความรักเป็นสิ่งที่จำเป็นไหมสำหรับมนุษย์ ส่วนคำตอบนะคะแชมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองพิมพ์กันมาเนาะ มนุษย์ทุกคนนะคะ ต่างก็ต้องการความรักด้วยกันทั้งนั้นค่ะ นอกจากอาหารยารักษาโรคและเครื่องนุ่มห่มที่อยู่อาศัยแล้วนะคะ ความรักถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์เราค่ะ เป็นเครื่องเติมเต็มให้กับชีวิต ใครสักคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในชีวิต ใครสักคนหนึ่งที่มอบสิ่งดีๆหล่อเลี้ยงหัวใจให้กับเรา ใครสักคนหนึ่งที่ตัดสินใจที่จะเดินร่วมพร้อมไปด้วยกัน ปรับทุกข์และสุขร่วมกัน ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วแค่นั้นไม่ใช่หรอคะความรัก แต่หลายคนแยกกันไม่ออกระหว่างคำว่ารักแท้ กับคำว่าแค่เสน่หาสำหรับความรักที่แท้จริงคือการยอมรับและรักในตัวตนของอีกฝ่ายโดยการมองข้ามสายตาของคนอื่นไม่แคร์สังคมไม่แคร์ใครว่าเขาจะคิดยังไง มองข้ามอดีตมองข้ามจุดด้อย และมองข้ามเพศรักและยอมรับที่เขาเป็นเขา สิ่งนั้นไม่ใช่หรอคะความรักความรักไม่มีเพศค่ะความรักไม่มีศาสนาความรักไม่มีภาษา ความรักไม่มีชนชาติเชื้อชาติมาเป็นตัวกำหนด แต่ความรักมันเกิดขึ้นที่ระหว่างคนสองคนรักเกิดขึ้นได้ทุกที่ค่ะ ไม่มีข้อจำกัดเราก็ไม่มีพรมแดนระหว่างกัน มนุษย์เราไปกำหนดกันเองทั้งนั้นแหละค่ะว่าเนี่ยนะเพศชายต้องรักกับเพศหญิงเพศหญิงต้องรักกับเพศชายทอมกับดี้รักกันไม่ได้ชายกับชายรักกันไม่ได้หญิงกับหญิงรักกันไม่ได้เรากำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาเองทั้งนั้นค่ะหากมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วทำให้เรารู้สึกดี ทำให้เรามีความสุข มันจำเป็นด้วยเหรอคะ ที่เราจะต้องมานั่งตั้งคำถามเกี่ยวกับความรัก แล้วส่วนใครเนี่ยที่มานั่งตั้งคำถามระหว่างคู่รักของคนอื่น แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่ารัก โดยแท้จริงค่ะฉันเห็นบางคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปนะคะแล้วก็พิมพ์เนี่ยนะคะโดยอ้างว่าเนี่ยนะในคัมภีร์ของศาสนาหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเนี่ยซึ่งคนคนนี้นะคะก็เป็นพวกคลั่งศาสนาอีกเหมือนกันนะเขาก็บอกว่าเนี่ยในคัมภีร์ของศาสนาเขาเนี่ยนะคะใครก็แล้วแต่เนี่ยเพศเดียวกันนะคะหรือว่าพวกวิปริตผิดเพศเนี่ยมารักกันจะต้องตกนรกหมกไหมนะคะเฮ้ย นรกมันมีจริงเหรอคะเนี่ย ไอ้นรกแห่งความจริงที่ฉันเห็นเนี่ย มันคือนรกแห่งปัญญามันคือนรกแห่งความโง่เขลาของคนค่ะ คนที่ไม่เปิดใจและยอมรับในความหลากหลายความแตกต่างของคนอื่นซะมากกว่า นั่นแหละค่ะคือนรกนรกแห่งความเขลานรกแห่งปัญญาคนเรามีรสนิยมที่แตกต่างกันคนเรามีความชอบที่ไม่เหมือนกันเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดแล้วก็ไปบังคับใครว่าคุณจะต้องรักคนนู้นนะคุณจะต้องรักคนนี้นะ สิ่งนั้นมันไม่ใช่ความรักค่ะความรักมันเกิดขึ้นจากความเต็มใจความสบายใจความจริงใจของคนทั้งสองฝ่าย ความรักมันไม่ได้เกี่ยวกับพวกคุณที่จะไปนั่งคอมเมนต์คู่ชีวิตเขาคุณไม่ได้ไปดูแลเขาคุณไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเขา คุณไม่เข้าใจความรักของเขาแล้วค่ะแล้วในเมื่อความรักเกิดขึ้นเนี่ยนะคะระหว่างทอมกับกระเทยหรือว่าทอมกับดี้หรือว่าทอมกับทอมหรือว่าเพศไหนๆก็แล้วแต่ มันจำเป็นที่สังคมจะต้องมานั่งตั้งคำถามกันอีกหรอคะ หากใครสักคน แล้วก็ใครสักคน มีความรู้สึกดีเกิดขึ้นระหว่างกันและกัน หากเขาทั้งคู่ ตกลงที่จะมีเพศสัมพันธ์กันหากเขาทั้งคู่ตกลงที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันผิดด้วยเหรอคะ ที่เขาจะมีอะไรกัน มันผิดด้วยเหรอคะ ที่เขาจะใช้ชีวิตร่วมกัน มันผิดด้วยเหรอคะ ที่เขาจะมีลูกด้วยกัน แล้วนี่ก็เป็นคำถามที่ฉันอยากจะถามสังคมว่า มันผิดเหรอคะ หากถ้ามันจะผิด มันผิดเพราะว่าความคิดของคุณเองล่ะค่ะ คุณไปกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างตัดสินคนทุกอย่างด้วยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของคุณ คุณมองทุกอย่างโดยไม่ใช้เหตุผล คุณมองทุกอย่างจากความคิดของคุณเป็นสิ่งเดียว และไม่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่น ด้วยการมองข้ามมองผ่านความรักของคู่นั้น ทุกๆคน ล้วนอยากที่จะมีคนรักด้วยกันทั้งนั้นค่ะ คุณเองก็เช่นกัน คนที่คอมเมนต์ต่างๆที่ในแง่ลบอ่ะ คุณเองก็ด้วยค่ะ แชมเองก็ด้วย แชมก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องการความรัก หลายๆคนบนโลกใบนี้ก็ต้องการความรัก เราทุกคนต้องการความรักด้วยกันทั้งนั้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งตั้งคำถามเลยนะคะว่าเนี่ย ทำไมเขารักกันได้ เพศไหนๆ ชนชาติไหนๆ ศาสนาไหน เชื้อชาติไหนๆ ก็แล้วแต่ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักด้วยกันได้ทั้งนั้นค่ะ ความรักคือสิ่งดี ความรักคือสิ่งสดใส ความรักคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ถึงแม้ว่าความรักของใครบางคนนั้น จะเป็นแค่ความรักที่ผ่านเข้ามาชั่วคราว แต่ก็ต้องภูมิใจนะคะว่าครั้งหนึ่ง เราก็เป็นคนหนึ่ง ที่เราเคยมีความรักค่ะ แล้วก่อนที่เราจะบอกว่าเรารักใคร เรายอมรับในความรักของคนอื่นๆเขาหรือเปล่า หลายคนค่ะ ที่ยังไม่ใจกว้าง แล้วก็ยังไม่เปิดใจ ยอมรับในความหลากหลายของคนอื่น ความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะ ดังนั้นอย่าเอาความรักของคนอื่นไปทำลายค่ะ คุณก็ไม่อยากให้ใครมาทำลายความรักของคุณใช่ไหมคะ มันไม่มีเหตุจำเป็นเลยที่จะต้องไปนั่งคิดอคติกับความรักของคนอื่นเขา หากใครเขาจะรักใคร มันก็เรื่องของเขาค่ะ เขาไม่ได้ไปทำให้คุณเดือดร้อน เขาไม่ได้ไปแย่งผัวคุณ เขาไม่ได้ไปแย่งเมียคุณ เขาไม่ได้ไปทำให้ครอบครัวคุณแตกแยก แล้วคุณจะต้องมานั่งตั้งคำถามกันอีกเหรอคะ และสำหรับบางคนที่คอมเมนต์กันมาว่า เป็นห่วงเด็ก ว่าเด็กเกิดมาแล้วจะมีปม คุณรู้ได้ยังไงคะว่าเด็กเกิดมาแล้วจะมีปม เด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่เป็นคนข้ามเพศ ฉันเชื่อค่ะว่าเด็กเกิดมาด้วยความเต็มใจระหว่างพ่อกับแม่ เด็กไม่ได้เกิดมาด้วยความใคร่นะคะ คุณลองคิดดูนะคะกับการที่กระเทยเนี่ยยอมเป็นฝ่ายที่จะกระทำแล้วทอมเป็นฝ่ายถูกกระทำเนี่ย คุณไม่คิดหรอคะว่าเนี่ย เขาทั้งคู่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เกิดความรักขึ้นมาจริงๆ เขาจะยอมมีอะไรด้วยกันได้ เกิดมาด้วยความเต็มใจระหว่างพ่อกับแม่ค่ะ เด็กเกิดมาพร้อมกับความรัก ส่วนเรื่องของปมเนี่ยมันเป็นปมที่สังคมจะสร้างให้คนอื่นซะมากกว่า มีเด็กหลายคนค่ะบนโลกใบนี้ที่เกิดมาระหว่างพ่อกับแม่ที่เป็นชายหญิง แต่ว่าเด็กเหล่านั้นก็เป็นเด็กที่มีปัญหาเกิดมาในความไม่พร้อมระหว่างพ่อกับแม่ที่เป็นชายหญิงแม่บางคนแทบจะไม่มีสัญชาตญาณของคำว่าแม่ แล้วพ่อบางคนแทบจะไม่มีสัญชาตญาณของคำว่าพ่อเราเห็นปัญหาต่างๆในสังคมเหล่านี้มากมายมีถมไปค่ะที่เราเห็นกันไอ้พวกทิ้งลูกเอาลูกไปโยนทิ้งฆ่าลูก สาวประเภทสองหรือว่าทอมหรือว่าเพศที่สามอะไรก็แล้วแต่กับการที่เขาตัดสินใจที่จะมีลูกสักคนเนี่ยนะคะเด็กเหล่านั้นคือเด็กที่เกิดมาพร้อมกับความตั้งใจแล้วก็ความเต็มใจที่พ่อและแม่เนี่ยในเพศที่สามเพศที่สี่นะคะเพศทางเลือกเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าที่จะมีลูกด้วยกันจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันชายหญิงปกติ ที่ไม่ดูแลลูกมีให้เห็นเยอะแยะไปค่ะพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะมันทำให้สำนึกถึงเนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะเพื่อนแชมป์เพื่อนคนอังกฤษนะคะ เออนางก็มีแฟนน่ะซึ่งแฟนนางก็เคยมีครอบครัวมาแล้วนางก็โทรศัพท์มาหาแชมป์นะคะปรึกษาเนี่ยว่านางจะต้องรีบไปลิเวอร์พูลเนื่องจากว่าแม่ของเด็กเนี่ยโดนจับเข้าคุกเนื่องจากว่านางทิ้งลูกนะซึ่งเด็กเนี่ยสามขวบสี่ขวบเนี่ยลูกชายนะคะแล้วลูกสาวคนโตเนี่ยแปดขวบนะคะซึ่งนางทิ้งให้ลูกอยู่คนเดียวในแฟลตสองคนให้เด็กสองคนเนี่ยนะคะอยู่กันเองในแฟลตเป็นอาทิตย์เสร็จแล้วทีนี้นะคะทางรัฐบาลมีคนโทรไปฟ้องรัฐบาลทาง local นะคะรัฐบาลทางฝ่ายพวกเออองค์กรที่ดูแลเด็กนะคะเขาก็ เออมารับเด็กนะคะไปสถานที่ดูแลเด็กนะคะแล้วก็นะแม่เด็กก็มีโทษความผิดนะคะเนื่องจากว่าแม่เด็กเนี่ยนะไปเที่ยวเดินสายประกวดนางงามน่ะเพราะว่าในอังกฤษมันก็จะมีพวกประกวดเดินสายนางงามเหมือนกันนะคะแต่ว่าในอังกฤษเขาจะไม่ค่อยนิยมไอ้พวกเรื่องของเวทีนางงามเหมือนที่ไทยเราเท่าไหร่เสร็จแล้วทีนี้พอรัฐบาลรู้ปุ๊บรัฐบาลก็นะคะจัดการเอาเด็กไปแล้วก็แม่เด็กเนี่ยมีโทษความผิดนะคะที่มันแย่ไปกว่านั้นนะคะคือ ไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ยนะคะไอ้แจ็คซึ่งไอ้น้องแจ็คเนี่ยฉันเคยเอามาออกใน Socialcam แล้วนะคะก็น่ารักมากเด็กคนนี้น่ารักมากถึงแม้ว่าเออน้องสายตาเขาก็ไม่ค่อยดีสายตาสั้นนะคะคือเขาจำเป็นที่จะต้อง ใช้เอ่อแว่นหรืออะไรเนี่ยแหละฉันไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ต้องมียานะที่แบบว่าใช้แปะอะไรอย่างเนี้ยนะ เนื่องจากว่าแม่อีแม่เนี่ยนะคะต้องการให้ลูกตาบอด ไม่ให้ลูกใช้ยาไม่ให้ลูกทำตามที่หมอบอกว่าเนี่ยสั่งแม่ว่าเนี่ยต้องทำอย่างนี้นะไม่งั้นลูกจะตาบอดนะคะแม่มันต้องการให้ลูกมันตาบอดเพราะว่าแม่ต้องการที่จะ เคลมเงินรัฐบาลนะคะเพื่อว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าที่เนี่ยถ้าเกิดว่าลูกพิการหรือว่ามีคนพิการอยู่ในบ้านถ้าเกิดว่าคนดูแลเลี้ยงดูเนี่ยก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นได้เงินมากขึ้นแล้วรวมถึงนะคะมีรถให้ด้วยอะไรอย่างเนี้ยนะคะซึ่งพอรัฐบาลรู้ปุ๊บเนี่ยนะคะเขาก็ ทำเรื่องนะคะทนงทนายเนี่ยนะคะมีการจับเยเนี่ยนะคะเยนางงามเดินสายประกวดเนี่ยนะคะเข้าคุกเลยแล้วทีนี้เขาก็โทรมาทางพ่อเด็กนะคะซึ่งเพื่อนแชมป์เนี่ยซึ่งเป็นแฟนกับพ่อเด็กเนี่ยนะคะเขาก็เอ่อไปกันที่ลิเวอร์พูลแล้วก็ไปทำเรื่องทำเรื่องเนี่ยทำเดินเอกสารแล้วเพื่อที่จะเอาเด็กมาอยู่ด้วยนะ นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แชมป์จะบอกให้เห็นว่าเนี่ยนะคะอีพวกแม่แท้ๆที่เป็นผู้หญิงจริงเนี่ยนะ คุณไม่เห็นเหรอคะว่าเด็กมันไม่มีปมเหรอคะ พวกแม่แท้ๆเนี่ยแต่ไม่มีสัญชาตญาณของคำว่าแม่มีเยอะแยะไปแล้วก็มีถมไปค่ะแล้วฉันก็มีเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเพื่อนฉันมีคนนึงอยู่ที่มหาลัยเก่าที่ฉันเคยเรียนแคนเทอร์เบอรีนะคะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยนางชื่อเจดซึ่งน้องเจดเนี่ยอายุอ่อนกว่าฉันประมาณสัก สี่ห้า ปีนะคะก็เจดเป็นคนขี้อายค่ะจนเราได้สนิทกันนะคะเราก็รู้ว่าเนี่ยเจดมีแม่สองคน เจดไม่เคยเห็นพ่อ เนื่องจากว่าแม่สองคนเนี่ยเป็นคู่เลสนะคะเจดเกิดจากการที่ แม่ตั้งใจแม่ทั้งคู่เนี่ยซึ่งแม่คนที่ท้องเนี่ยนะคะก็ไปขอบริจาคขอรับบริจาคน้ำเชื้อนะคะแล้วก็ตั้งท้องน้องเจดขึ้นมานะคะน้องเจดก็เติบโตมากับการที่มีแม่สองคนนะคะน้องเจดก็มีความสุขค่ะแต่ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะคะเจดลง Facebook ว่าเจดได้เอ่อ นะคะ search หาแล้วก็เจอพี่น้องร่วมกันซึ่งเป็นพี่น้องที่เกิดมาจากน้ำเชื้อพ่อเดียวกันนะคะเห็นไหมคะระหว่างเด็กที่เกิดมาจากพ่อแม่ที่เป็นเพศทางเลือก เขาก็มีความสุขค่ะเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสังคมไม่เห็นที่จะต้องมานั่งตั้งคำถามเลยนะคะแล้วฉันก็รู้จักอีกคู่หนึ่งนะคะเมื่อตอนที่ฉันไป งานที่ไปช่วยเรื่องตึกไฟไหม้เนี่ยนะคะก็เป็นคู่รักนะชาวฝรั่งเศสนะคะเป็นคู่รักเกย์กับเกย์เนี่ยนะเขาก็ไปอุ้มบุญนะคะแล้วก็มีลูกสองคนเด็กสองคนเนี่ยน่ารักมากแล้วก็เด็กฉลาดมากนะคะฉันก็ไม่เห็นดูว่าเด็กจะมีปัญหาอะไรเลยนะเขาก็เกิดมาพร้อมกับความพร้อมจริงๆนะคะสังคมไปตั้งกันเองเราไปตั้งคำถามกันเองเนี่ยว่าเนี่ยเด็กจะเกิดมาแล้วมีปมเด็กจะเกิดมาแล้วมีปัญหาปัญหามันเกิดมาจากสังคมมันเกิดมาจากคนรอบข้างมันจะเกิดมาจากความไม่เข้าใจของคนเองซะมากกว่าถึงแม้ว่าประเทศเราเนี่ยจะเป็นประเทศของพุทธศาสนาเนี่ยนะคะทุกอย่างเราเชื่อในกฎแห่งกรรมเราเชื่อว่าเนี่ยเออเกิดมาเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นะต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่ากรรมกำหนด กรรมไม่ใช่ตัวกำหนดค่ะคนเราเนี่ยแหละไปกำหนดกฎเกณฑ์เองนะศาสนามันก็มีข้อดีค่ะหากเรานำสิ่งที่ดีมาใช้ แล้วก็ปรับให้มันเข้ากับยุคกับทุกสมัยนะซึ่งนะคะทุกๆศาสนาเนี่ยมันก็มีข้อดีมันก็มีนัยยะแฝงอยู่ในตัวแล้วนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเรา เอาข้อดีมาใช้หรือไม่สิ่งไหนไม่ดีนะคะของศาสนาเราก็อย่าเอามันมานะคะทุกศาสนามันก็มีทั้งข้อดีและมันก็มีทั้งข้อเสียหากคุณไปยึดติดทุกอย่างกับมันมากนะคะมันก็คือการ limit มันก็คือการปิดกั้นสิทธิมนุษยชนดีๆนั่นเองนะคะแล้วสำหรับคนนะคะที่สงสัยแล้วก็กลัวเนี่ยว่าโอ๊ยเดี๋ยวโดนกระเทยเอาตูดหรือเปล่าวะเดี๋ยวโอ๊ยไม่กล้าไปกับเพื่อนกระเทยเดี๋ยวโดนกระเทยเอาจิ๋มเปล่าวะคุณขาคุณไม่ต้องไปกังวลหรือคุณไม่ต้องกลัวละค่ะ กระเทยหากเขาไม่ได้มีความรู้สึกดีกับคุณหากคุณไม่ได้ไปรักเขาหากเขาไม่ได้ไปรักคุณนะคะเขาก็ไม่มาเอาคุณหรอกค่ะกับการที่คนข้ามเพศจะมีอะไรกับข้ามเพศด้วยกันหรือว่าคนข้ามเพศจะมีอะไรกับผู้หญิงหรือว่าทอมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมันเกิดจากความชอบความพึงพอใจของคนทั้งสองฝ่ายแล้วถ้าเกิดว่าคนทั้งสองฝ่าย รักกัน นะคะมีความรู้สึกดีด้วยกันเนี่ยมีความยินยอมพร้อมใจด้วยกันเนี่ยมันผิดด้วยหรอคะที่ที่เขาจะมีอะไรถ้าคุณไม่ได้ไปยินยอมพร้อมใจหรือว่าคุณไม่ได้รักเขาหรือว่าคุณไม่ได้ชอบเขาหรือว่าเขาไม่ได้ชอบคุณนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะว่าเขาจะไปอยู่ๆไปข่มขืนคุณอยู่ๆจะไปมีอะไรกับคุณนอกจากว่าจะเป็นพวกผู้ชายที่มันมาแต่งตัวแล้วก็หลอกฟันผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งมันยากมากมันแทบจะไม่มีเลยนะคะมันน้อยมากค่ะมันเป็นความรู้สึกนะระหว่างสองคนนะสำหรับผู้ชายนะคะฉันอยากจะบอกว่าเนี่ยกระเทยเขาก็มีความรู้สึกค่ะกระเทยเขาก็เลือกนะคะไม่ใช่อยู่ๆเขาจะไปเอาคุณถ้าคุณไม่ได้ให้เขาเอาถ้าคุณไม่ได้ไปรักกับเขาเนี่ยนะคะเขามีความเป็นผู้หญิงของเขาเนี่ยแหละนะคะเขาก็ไม่ไปเอาคุณหรอกเนาะนอกจากว่าคุณจะรักกันนะคะคุณจะตกลงซึ่งกันและกันเนี่ยเรื่องเพศนะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะกับการที่จะมานั่งอธิบายเรื่องเพศอ่ะมันเป็นวิดีโอที่ยาวมากนะสำหรับคลิปนี้นะคะชำลาแล้วนะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับ เอ่อหลายๆคนนะคะที่คุณฟังแล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้เหตุผลแล้วก็ลองคิดตามดูเนาะก่อนที่เราจะไปตัดสินใครหรือว่าไปว่าใครนะคะส่วนสำหรับสาวประเภทสองนะคะที่มีอคติสำหรับคู่นี้นะคะฉันอยากให้คุณมองสมัยนะว่าเนี่ย คุณเป็นคนหนึ่งที่คุณก็อยากมีความรักคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณก็อยากให้สังคมยอมรับ แล้วทำไมคุณถึงไม่ยอมรับสังคมนะคะ คนเรามีความแตกต่างค่ะ แต่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักกันได้ ความรักไม่มีเพศความรักไม่มีพรมแดนความรักไม่มีอะไรที่จะลิมิตคลิปนี้ชำลาแล้วนะคะยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะโชคดีแล้วก็ สวัสดีค่ะ